สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TT tarot 69 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะมาสุ่ม random ให้ทุกคนนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะ เอาช่วงนี้จะมาแบบว่า topic ความรักหัวข้อความรักหวานๆซึ้งๆนิดนึงนะ ค่ะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่ดึงดูดกับ random นี้หน่อยนะ ว่าอยู่ในช่วงอารมณ์แบบไหน ไม่ได้ โอ้ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าหรอ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่รู้สึกหนักอกหนักใจนิดนึงนะ ว้าว The Sun แต่ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณนะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลังรุ่งโรจน์ โอ้ The Sun The Star งานก็รุ่งรักก็รุ่งสุขสมหวังทุกอย่างเลยนะเนี่ย ถ้าช่วงนี้นะคะ คุณ มุ่งหวังปรารถนาทำอะไรอยู่อะ ประสบความสำเร็จหมดทุกอย่างนะคะ อาจจะงานเยอะบ้างนะ แต่ก็ สำเร็จนะคะ ดี งานดีเงินดี การติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะ แปดไม้เท้า ช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์ เยอะนะคะ มีคน รักคนชอบคนเข้าหานะคะ The Sun The Star เนี่ย ทั้งกลางวันกลางคืนนะ คือทำอะไรก็รู้สึกว่าจะเป็นที่โดดเด่นสะดุดตา ให้กับผู้คนนะคะ ดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ดีมากเลย สี่ถ้วยเรื่องความรักคุณอาจจะนิ่งๆเฉยๆ โอ้ Judgment Judgment คือการประกาศ Seven of Wands อาจจะมี งานหนักงานเยอะหน่อยนะคะ โอ้ห้าเหรียญห้าเหรียญเนี่ยไม่ น่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความรู้สึก บางอย่างไหมนะ ที่อาจจะรู้สึกว่าไม่เข้าใจหรือ กังวลสับสนนิดนึงนะคะ อัศวินถือเหรียญแล้วก็ Page of Swords ใช่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะมีความสับสนกังวล ไม่เข้าใจนิดนึงนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้นะคะ นี่อาจจะรู้สึกหนักอกหนักใจ เกี่ยวกับความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกที่มันอาจจะมี เรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่เข้าใจ บ้างนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบอัศวินถือเหรียญ คุณ อาจจะมีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางไหมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก มีระยะทางอัศวินถือดาบ ทำให้มีปัญหานิดนึงนะคะ เกี่ยว กังวลนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก กับคนรักกับความรักอะไรอย่างนี้มันทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่มัน เครียดนิดนึงนะคะ ก็ ประมาณนี้แต่เรื่องอื่นเนี่ยดีดีหมดเลยนะคะ การงานการเงินกำลังรุ่งนะคะช่วงนี้ มีธาตุไฟ โอ้ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมครบนะคะ ราศีกุมคนเกิดวันอาทิตย์ โอเค Energy พลังงานตอนนี้ เราพูดเรื่องของความรักเนาะคนที่เข้ามาก็ต้องมี พลังงาน คิดเรื่องของความรักอยู่ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอไปดู พลังงานตัวตนของคนคนนั้นสิคะคนที่ เขาอยู่ไม่ได้เมื่อเขา ยังไม่เอานะ ไม่มีคุณ เขาอยู่ไม่ได้เมื่อเขาไม่มีคุณคนคนนั้นมีลักษณะตัวตนเป็นยังไงนะคะ จะใช่ไหมโอ้ หนึ่งดาบ เหมือนเขา เพิ่งจะ มีความรู้สึกชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะที่ อยู่ในใจ เมื่อไม่นานมานี้นะ Seven of Cups ใช่ อาจจะคิดได้ตัดสินใจอะไรได้บางอย่าง เป็นคนที่โอ้ หกถ้วย อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักไหมนะคะ คนนี้ เคยรู้จักกันมาแล้ว แล้วก็เพิ่งย้อนวนกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาเพิ่งจะชัดเจนในใจในความรู้สึกบางอย่างนะคะ อยากจะชัดเจน อยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง ใหม่ๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อยากจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่านะ มันมีความรู้สึกขึ้นมา เพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณ นี่ไง น่าจะเพิ่งรู้ตัวว่ารักคุณนะ อยาก เดินทางไปกับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ น่ารัก friendly ขี้เล่น สดใสนะ แต่เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ จริงจังจริงใจนะคะ ถ้าเขาชัดเจนแล้วก็คือ ไม่มีอะไรที่แบบจะมาคลอนแคลนเขาได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักอิสระเป็นตัวของตัวเองนะ The Fool โอ้ Nine of Coins 9เหรียญ เป็นคนรักตัวเองมากนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งหาเงินเก่ง ด้วยนะ อาจจะเป็นคนโสด ซึ่งคนที่คุณดูดูอยู่นั่นแหละ คนนี้แหละ คนที่คุณดูดูอยู่ คนที่คุณไม่แน่ใจอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณสิ ตอนนี้นะ ทำไม ให้ชอบกระเด้ง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ ขอดูความรู้สึกเขาหน่อย <laughs> ก้าวไม้เท้าเหมือนกัน รอคอยนะคะ รู้สึกรอคอย รอวันเวลาได้พบได้เจอกันหรือเปล่า เพลงมาละ อ๋อใช่นะคะ รอวันเวลาได้พบได้เจอได้พูดคุย สานสัมพันธ์ กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารอคุณน่ะ เหมือนเขารอน่ะ รอ พูดรอคุยนะคะ รอติดต่อสื่อสารเนี่ย เด็กถือดาบ รอ การสื่อสารนะคะ ชัดเจน โอ้ The Emperor คุณหรือเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของหน้าที่การงานไหมคะมันเหมือนจะเป็นอุปสรรคปัญหานิดนึงนะ อีกคนนึงอาจจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงงานเยอะ ไม่ค่อยจะมีเวลา แต่อีกคนนึงก็เป็นคนที่อิสระนะคะ จะทำงานอิสระอย่างนี้ก็ได้นะ คืออยากจะทำอะไรก็ทำ และอีกคนนึงกลับเป็นคนที่ไม่ค่อยจะว่างอะ ทำงานเยอะน่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของเวลา แล้วก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนาภาษาได้นะคะ หรือต่างอายุได้ด้วยนะ เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ย เด็กถือดาบกับ Emperor เนี่ย มีความแตกต่างกันเยอะมากเลย อาจจะมีความรู้สึกกังวลนิดนึงนะคะ โอ้ The Wheel of Fortune เขารอเวลาจริงๆนะคะ รอเวลารอกัน พูดคุยชัดเจนนะคะ จริงจังนะ อยากชัดเจนจริงจัง โอ้ ใต้สำรับเป็นควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วย 6 ดาบ ช่วงนี้เหมือน ไม่ค่อยมีเวลาไหมคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้ติดต่อสื่อสารกันมากเท่าไหร่ หรือพูดคุยกัน มากเท่าไหร่นะคะ และ The Wheel of Fortune เนี่ย คุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณกับเขาได้มาเจอกันที่ บางทีอาจจะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณกับเขาต้องเงียบหายกันไปในช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ก็หมายถึงมันถึงเวลาแล้วที่ คุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็อาจจะได้เจอแล้วนะคะ อาจจะได้เจอแล้วก็อาจจะได้ เหมือนเริ่มที่จะเปิดใจหรือพูดคุยกันบ้างแล้วนะ ขอดูความสัมพันธ์ปัจจุบันนิดนึงสิมันเหมือน มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เป็นยังไงความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบัน อัศวินถือดาบ โอ้หกดาบ มีแต่ไพ่ดาบมาเต็มเลยนะคะ กุมมิถุนตุลธาตุลม โอ้ ห่างไกลกันจริงๆนะคะ มีระยะทาง ความ ห่างไกลนะคะ แล้วก็ ที่จริงอยากจะ มาพบมาเจอ อยากจะมาพูดมาคุยกันมากเลยนะคะ เนี่ยอยากพุ่งทะยานมาแล้ว แต่มัน เหมือนมันยังมาไม่ได้นะคะ มันยังติดอยู่ อาจจะเป็นหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ถ้าบางคนจะไม่ได้ไกลกันมาก แต่ติดงานติดภาระอยู่ เห็นไหม Judgment เนี่ย รอเวลาอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ รู้ว่ารักกันแหละ แต่อาจจะ ติดตรงที่ยังไม่ได้มี อะไรที่ ให้มาสานต่อหรืออย่างเงี้ย อยู่ไกลกันนะคะ โอ้ห้าถ้วย เห็นไหม คือมีความเสียใจอยู่ในนี้มันมีความรู้สึกแบบ อาจจะโหยหาคะนึงถึงคิดถึงมากนะคะ แต่ว่า อะไร Four of Wands ความมั่นคงไหม ติดอีกคนนึงอาจจะแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่ นะสี่ไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนบ้านให้กันและกันนะคะ แต่ไม่มีความชัดเจนนะในความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้พูดคุยถึงว่า เป็นอะไรกันอย่างนี้นะคะ แต่รู้ว่ารักกัน โหยหาคิดถึงกันมากห้าถ้วย แต่ ยังไม่สามารถที่จะมาหากันได้มาพบมาเจอกันได้นะคะ หรือ ขยับขยายสานสัมพันธ์กันต่อได้อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวขอดูไพ่นี้เพิ่มเติมให้ซี ดูดวงมาเดี๋ยว อ่ะ มีอะไรแนะนำในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ ใครจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ใครอยากจะบอกอะไรเพิ่มนะคะ แนะนำเพิ่มไหมคะ โอ้เพ้อฝัน <laughs> บางทีอาจจะมีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ แบบเป็นคนโด่งคนดังอะไรอย่างเงี้ย โอ้ฝันร้าย เพ้อฝันฝันร้าย ยานพาหนะ ยานพาหนะ เหมือนแบบ รักอะเหมือนรักอะดูแล้วแบบรักชอบอะ อยากได้น่ะ ประมาณเนี้ยแต่ยังไม่ได้นะคะเหมือนยังเป็นความฝันอยู่ โอ้ไม่รับฟัง ไม่รับฟังคืออะไร ข่าวดีอ๋ออาจจะมีแบบความกลัวนะคะเหมือนกลัวๆลุ้นๆหน่อยๆในความสัมพันธ์นี้อยู่ มีความกลัวอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวเรา เอาไพ่ดอกไม้มาดูให้สักหน่อยสิ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย ให้กับคนที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะให้มีกำลังใจหน่อยนะคะไพ่ดอกไม้อยากจะบอกอะไรนะข้อความ อันนี้อยากจะให้เปิดใจนะคะรับฟังหรือพูดคุยกันเยอะๆนะอย่าคิด ไปเองนะบางทีเราก็ต้อง รอฟังรอแบบ คำพูดหรือพูดคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะคะอย่าเพิ่งปิดหูปิดตาตัวเองนะรอนะ อาจจะมีข่าวดีมาก็ได้นะ <coughs> ความสนุกสนานการ เล่น การเล่นคือหนทางแห่งความสุขในวัยเด็กและ ความฉลาดของผู้ใหญ่ อันนี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมายาวนานแล้วอาจจะเป็นตั้งแต่วัยเด็กก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าในวัยเด็กหวนกลับคืนมาหรือในอดีตชาติอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่คุณรักคุณต้องอดทนกับสิ่งที่คุณมีก่อน อาจจะมีคนที่ติดงานอยู่เคลียร์งานนะคะอยู่ เคลียร์งานอยู่สร้างความมั่นคงอยู่เนี่ยสีไม้เท้าอีกนิดนึงนิดนึงแหละ ความบริสุทธิ์ ความ ร่าเริงอิสระในปัจจุบันหากตั้งใจมองคุณจะเห็น อันนี้อยากแนะนำให้อยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับปัจจุบันความสุข หาอะไรที่มันเป็นความสุขฟังอะไรก็ฟังแต่สิ่งที่ดีๆก่อนนะคะ มันจะได้ เพิ่ม คือเราฟังอะไรสิ่งที่ดีๆนะมันก็ <coughs> ขออภัยค่ะ จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้าหาเรานั่นแหละ ความสูงส่งและความน่านับถือ ความสูงส่งที่แท้จริงคือการเอาชนะตัวเองในอดีต ที่ แย่ๆของคุณ ลืมอดีตที่แย่ๆนะคะ อะไรที่แย่ๆในอดีต ไม่ว่าจะกับเขาคนนี้หรือกับใครก็ตามนะคะ ที่เคยทำไม่ดีกับคุณในอดีต อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ดี การกระทำที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ให้เคลียร์ออกไปให้หมด ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดิน เราอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข แล้วก็ มองไปข้างหน้าก็พอนะคะ อดีตผ่านมาแล้วจบไปค่ะ ไม่ต้องไปสนใจเนาะ เคลียร์พลังงานลบๆนะ เหมือนไพ่อยากจะให้เคลียร์พลังงานลบๆออกไปอะ ความแข็งแกร่งและความซื่อสัตย์ของ ทางศีลธรรมนะ อุปนิสัย ไม่สามารถเปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย มีแต่ประสบการณ์และความทุกข์เท่านั้นที่ทำให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ <coughs> ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ สร้างการเจริญเติบโตทาง จิตวิญญาณนะคะ หรืออุปนิสัย ที่มันบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้นะคะ ไม่รู้ความผิดพลาดของตัวเองอะไรอย่างนี้ มันทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ ให้เป็นผู้ที่เติบโตขึ้นในความสัมพันธ์นี้ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมาก่อนนะคะ แต่ก่อนอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนชอบที่จะ กระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่ความสัมพันธ์นี้ มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบได้นะคะ อ่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะไพ่บอก ธาตุราศีก็เป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ จริงๆอ่านให้ไปแล้วเนาะที่เด่นๆ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเหมือนเคยค่ะ บ๊ายบาย